รถครอบครัวที่ไม่เคยดูเก่าเลยครับ ดีไซน์ร่วมสมัยมาเสมอกับ Toyota Wish 2.0 ปี 2008 ตัวนี้เป็นตัว Minor Change สุดท้ายแล้วก่อนทำการเลิกผลิต บอกเลยว่าคันนี้นะ เป็นขวัญใจพ่อบ้านสายซิ่งเลย รถขับดี Handling ดี ช่วงล่างดี เดี๋ยววันนี้จะพามาดูบอกให้หมดเปลือกเลยว่าในยุคน้ำมันแพงแบบนี้ Wish ตัวนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้ว ยังคุ้มอยู่ไหม ไปดูกันครับ สมัยเปิดตัวครับปี 2004 จนตัวสุดท้ายคือเจ้าตัวนี้แหละตัว Minor Change แล้วปี 2008 นะฮะ ราคาป้ายแดงสำหรับ 2.0S คันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณล้านหนึ่งล้านสองประมาณนี้ ถือว่าเป็นรถหรูในสมัยนั้นเลยนะ สมัยนั้นเนี่ยรถราคาล้านกว่าถือว่าแพงเลยล่ะ ความน่าสนใจของคันนี้ครับ มันเป็นรถมินิ MPV 3 แถวครับ ออกแบบมาให้เตี้ยดูสปอร์ต แล้วก็ดูเป็นรถครอบครัวทำให้ขับสนุกเหมือนได้ขับรถเก๋งบรรทุกคนได้เยอะ รูปทรงครับ Aero Body ของเขาที่ยังดูสวยงามและถูกหลัก Aerodynamic เลย ตัดลมไปอย่างสวยงามนะฮะ แล้วมากับเครื่องยนต์ 1 AZ FE 2.0 ลิตร เรียกว่าเร่งได้ดังใจไม่อืด การควบคุม Handling ดีมาก ช่วงล่างดีมากเข้าโค้งมั่นใจเลยครับ และด้วยความอเนกประสงค์ของคันนี้ครับ ไม่ว่าจะขนของขนคนได้หมดเลย ตัวเบาะมี 3 แถวครับ แถวหน้า แถวกลาง แถวหลัง นั่งได้สบายครับ ข้อเสียแถว 3 แอร์อาจจะเย็นไม่ถึง แต่ตัวนี้มันจะมีช่องแอร์อยู่ด้านบนครับ เพื่อที่จะยิงไปด้านหลัง มันก็ได้ระดับหนึ่งแหละ ไม่ถึงกับร้อนอบอ้าวขนาดนั้นนะฮะ สมัยก่อนฟิล์มยังไม่ดีขนาดนี้ เดี๋ยวนี้เป็นฟิล์มเซรามิกแล้ว และคันนี้ผมติดฟิล์มเซรามิกมาให้แล้วรอบคันเลย แอร์เย็นถึงข้างหลังครับ ดีขึ้นเยอะ อีกจุดด้อยหนึ่งคือตัว rack พวงมาลัย จะมีเสียงดังเวลาเลี้ยว วิธีแก้ก็คือซ่อม overhaul ตัว rack หรือเปลี่ยน rack เข้าศูนย์อะไรพวกนี้ แต่คันนี้เข้าศูนย์ตลอดเลยนะ แล้วเดี๋ยวผมเลี้ยวให้ดูนี่ ไม่มีดัง ไม่มีดังนี่หักสุดนะฮะ หักขวาสุดแล้ว เดี๋ยวนี้มีทั้งอู่นอกอู่ในทำได้หมดเลย เดี๋ยวนี้ราคาไม่แรงละ อยู่หลักพันกันนี่แหละฮะ สายสุดดู ไม่มีดัง ถือว่าดีครับ คันนี้ยังดีอยู่อย่างที่บอกครับว่าเขาเข้าศูนย์ตลอดจริงๆคันนี้ สามารถเช็คประวัติได้ เรื่องความร้อนกับเครื่อง 1AZ เนี่ย มีวิธีแก้ปัญหาง่ายๆครับ ก็หมั่นเช็คหม้อน้ำนะฮะ พัดลมไฟฟ้าว่าตัวพัดลมทำงานดีอยู่หรือไม่นะครับ เช็ควาล์วน้ำพวกนี้ผมแนะนำเลยว่าอย่างน้อยๆทุกๆ 100,000 โล ควรจะเช็คห้ามละเลยเลยตรงนี้นะฮะหม้อน้ำพัดลมไฟฟ้าวาล์ว3อย่างนี้ที่สำคัญอย่าลืมสำหรับคู่เทียบของ Toyota Wish ในค่าย Honda เนี่ยก็จะเป็น Honda Stream Wish ได้เปรียบตรงเรื่องความสดใหม่ ดีไซน์อะไหล่ที่หาง่ายกว่า และอีกค่ายหนึ่งคือ Mitsubishi ตัว Space Wagon คู่คี่สูสีกับ Wish เลยครับ Wish เนี่ยได้เปรียบตรงเรื่องประหยัดกว่านิดหน่อย ผมเคยขับ Space Wagon มาแล้ว ก็ต้องยอมรับว่าเขากินกว่าจริงๆ ความคล่องตัว Wish ได้เปรียบกว่า Wish จะเสียเปรียบตรงเรื่องภายในห้องโดยสารเนี่ยของ Space Wagon เขาจะกว้างกว่า Space Wagon ผมก็มีนะ ถ้าอยากดูเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาเจ้า Space Wagon มาทำคลิปให้ดูนะฮะสรุปง่ายๆเลย ถ้าหารถครอบครัวราคา 200,000 กว่าบาท อะไหล่หาง่าย ซ่อมง่าย maintenance ง่าย อะไหล่ถูก พื้นฐานของ Toyota เนี่ย ทุกคนรู้กันอยู่แล้ว เลือก Wish ได้เลยครับ ช่วงล่างขับดี ควบคุมรถง่าย ขับสนุก เข้าโค้งมั่นใจ ผมบอกเลย Wish เป็นรถที่เข้าโค้งมั่นใจมากสำหรับรถขนาดไซส์นี้นะ เข้าโค้งมั่นใจขับเร็วๆเนี่ย มีความมั่นใจในตัวรถค่อนข้างสูงเลย ถ้าอยากดูคันไหนอีกนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Space Wagon หรือจะเป็นรถค่ายอื่นๆ ท่านผู้ชมกำลังมีความสนใจรถรุ่นไหน อยากให้เรารีวิวรุ่นไหน ข้อดีข้อเสีย วิธีการแก้ปัญหาในข้อด้อยนั้นๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ หรือว่ามีจุดติชมตรงไหนนะฮะ อยากให้เพิ่มตรงนั้น อยากให้ลดตรงนี้ แจ้งเรามาได้เลย ยังไงรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้เราด้วยนะครับสำหรับช่องแตงโมคาร์ ผมตุลลี่ครับผม 099-198-7869 กับรถ Toyota Wish 2.0S คันนี้ครับ ปี 2008 Minor Change ตัวสุดท้ายเลย คันนี้ผมขายอยู่แค่ 219,000 บาทเท่านั้นครับ รถประวัติดีผู้หญิงใช้มือเดียวบ้านที่ทำงาน ขับอยู่แค่นี้ ถูกกว่านี้มีครับ แต่ผมเชื่อเลยว่าหาสภาพนี้ไม่ได้ รถคันนี้เข้าศูนย์ทุกระยะ ฝากไว้ด้วยครับ ผมตุลี่ สวัสดีครับ